สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงมางานเลี้ยงบ้านเพื่อนค่ะ แต่ตอนนี้เขาให้มา ดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ของกินเล่นเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไปนั่งทานข้าวค่ะ ก็เลยให้มาอยู่ที่ บ้านผักของเขาค่ะ เดี๋ยวปรุงจะพาเพื่อนๆดูบ้านผักของเขาว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ยาวไปนู่น ใบโหระพานางรัก ผักชีใบเลื่อยก็มีค่ะ เขาปลูกไว้ขายด้วยค่ะ แยกเป็นกระถาง ส่วนทางด้านนี้จะเป็นด้านนอกของบ้านผักค่ะ เพื่อนเขาปลูกกระเทียมไว้ข้างนอกค่ะ นู่นยาวเป็นดงเลยค่ะ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นมันฝรั่งค่ะ ตอนนี้เขามาเรียกไปกินอาหาร เดี๋ยวเราไปกินอาหารก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูผักเขาใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแผนกเอ่อทอดปอเปี๊ยะค่ะ
แผนกทอดค่ะแผนกทอดแผนกทำกับข้าว
<laughs> แผนกทอด อ่า แผนกทำกับข้าวนะอืม
ติดต่อได้นะคะ
อ่า นี่ทอดกันร้อนๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแผนกห้องครัว อาหารกำลังเตรียมที่จะเสิร์ฟค่ะ นี่ก็เป็นการจัดโต๊ะค่ะ สวยงามมาก ดอกไม้ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้จากสวนของเพื่อนเองค่ะ วันนี้ก็จะมีคนมาร่วมงานประมาณสี่สิบคนค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ปรุงนั่งค่ะ และสามีก็นั่งตรงนี้ค่ะ ไอแดน สวัสดีค่ะน้องอ้อย วันนี้เป็นเจ้าภาพในงานค่ะ เจ้าภาพในงานของลูกสาวค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เจ้าภาพมากล่าวสวัสดีแล้วก็ทักทายกับเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามาร่วมงาน แล้วก็ได้บอกว่ามีอาหารและเครื่องดื่มอะไรบ้าง ก่อนที่พวกเราจะได้ทานอาหารร่วมกันค่ะ งานนี้เป็นงาน Nonfirmation ของลูกสาวคนเล็กของเจ้าภาพ Nonfirmation ก็หมายความว่าลูกสาวของเขาไม่เข้ารับนับถือศาสนาคริสต์ แต่เด็กในวัย สิบสี่สิบห้า ปีที่เดนมาร์ก ครอบครัวของเขาก็นิยมที่จะจัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็คอยช่วยประคับประคองให้กับเด็กในวัยนี้ เพื่อที่จะได้เติบโตและเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ
นี่เป็นอาหารอาหารว่างโอ้น่าทานมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นอาหารชุดแรกค่ะ นี่เป็นเกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวทอดแต่ข้างในนี่จะเป็นผักสปินัชค่ะ เป็นผักขม แบบนี้ก็จะเป็นเหมือนอาหารเวียดนามค่ะ จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดแล้วก็ด้านในจะเป็นผักค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ มีทั้งหมดสามรสด้วยกันค่ะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะเพื่อนๆสลัดค่ะจากสวน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการแนะนำตัวแม่ครัวที่มาทำอาหารให้พวกเราทานในวันนี้กันค่ะ
มาแล้วค่ะอาหาร มีตั้งหลายอย่างค่ะ ตักมาเต็มชามเลยหิวมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ สาคูไส้หมูค่ะ ตอนนี้เจ้าภาพเขาก็แจกกระดาษมาหนึ่งแผ่นค่ะ จะได้ร้องเพลงค่ะ
งานนี้ก็จะมีการร้องเพลงเป็นภาษาเดนมาร์กเป็นช่วงๆ แล้วก็ดื่มอวยพรให้กับลูกสาวของเจ้าภาพด้วยค่ะ
และช่วงนี้ก็จะเป็นของหวานค่ะ จะเป็นเค้กแล้วก็ผลไม้แล้วก็มีชากาแฟค่ะ
ทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ก็จะสนิทกับเจ้าภาพกันทั้งนั้นเลยค่ะ พูดคุยกันอย่างสนุกเฮฮา บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ
มางานบ้านน้องเขาค่ะ แล้วก็มานอนตอนกลางคืนด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายสวนผักให้เพื่อนๆดูค่ะว่าเขาปลูกผักอะไรบ้าง
นี่ก็เป็นผักบีทรูทค่ะ ต้นใหญ่มากเลย เขาปลูกผักหลายอย่างค่ะ นี่ก็เป็นผักชี ผักชีลาวค่ะ นี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้งเริ่มแก่แล้วค่ะ เขาก็จะเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในปีหน้า แปลงนี้ก็เป็นผักคะน้าค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ นู่นทางนู้นก็จะเป็นพริกค่ะ พริกก็มีหลายสายพันธุ์มากเลย ปีที่แล้วเขาให้ไป ก็จะมีทั้งพริกที่เผ็ดมากๆค่ะ เผ็ดจัดๆมาจากแอฟริกา นี่ก็พริกกำลังเริ่มโตค่ะ เยอะมากเลย ในกรีนเฮาส์ก็จะมีผักเยอะมากเลยค่ะ มีหลายอย่างมากเลย บางอย่างก็ได้ตัดกินไปแล้ว บางอย่างก็กำลังจะโตขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นต้นองุ่น กำลังจะออกลูกค่ะ องุ่นพันธุ์ไร้เมล็ด ผักในสวนนี่จะเยอะมากเลยค่ะ พลูคาว งามมากเลยค่ะ พลูคาว อยู่ต่างประเทศก็ได้กินพลูคาวนะ ขึ้นช่าย ส่วนนี้ก็จะเป็นโหระพา ใบนางรัก แล้วก็มีกระเพราค่ะ กำลังจะแตกขึ้น เขาปลูกขายด้วยค่ะ มะระก็มีค่ะ ต้นกำลังสูงขึ้นเลยค่ะนี่ หลายต้นเลย โอ้ ผักสลัดงามมากเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ กระถางผักสลัด ต้นนิดเดียว งามมากๆเลยค่ะ ส่วนแถบนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศกำลังจะออกลูกเหมือนกันค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็มีค่ะ โอ้ ต้นสูงเลย ต้นกล้วยก็มีค่ะ สูงไปติดหลังคานนใบ สะระแหน่ก็งามงาม โอ้ ใบบัวบกในกระถาง นี่เป็นกระถางกุ้ยช่ายค่ะ อยู่ทางด้านนอกก็มีค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เขาจัดงาน เขาไม่ได้ซื้อผักเลยค่ะ ผักของเขาจากสวนทั้งนั้นเลย
แตงก็มีอยู่หลายต้นเลยค่ะ กำลังออกลูก ต้นยังไม่สูงมากเลย ออกลูกแล้วค่ะนี่ โอ้ นี่สามลูกเลย นี่ก็เป็นต้นมะกรูดค่ะ ใบเตยก็มีค่ะ มะเขือเทศต้นเล็กๆ ออกดอกเต็มเลยอยู่ในกระถางด้วย ต้นพริกก็กำลังเพาะไว้เยอะเลยค่ะ เอาไว้ขาย ใบบัวบกก็มีค่ะ เพาะไว้ขาย ตะไคร้หลายกระถางเลยค่ะ ในกระถางนี้ก็เป็นมันฝรั่งค่ะ พริกต้นเล็กๆก็ออกดอกแล้วค่ะ
บรรยากาศบ้านเขาร่มรื่นมากเลยค่ะ อยู่นอกเมือง มีผักเยอะ แล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบบ้านเลยค่ะ
เรือนกระจกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งหมดสองเรือนค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาจะปลูกดอกกุหลาบขายค่ะ
เขาขยันมากเลยปลูกผักปลูกของกิน ตอนช่วงหน้าร้อนนี่มีอาหารประเภทผักเยอะมากเลย ลุงก็จะมาหาเขาบ่อยค่ะ แล้วก็มาอุดหนุนเขา ซื้อผักบ้าง แล้วก็ซื้อกระเทียมดอง แล้วแล้วก็เขาก็จะทำผลิตภัณฑ์จากสวนของเขาค่ะ วางขายให้กับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมชมสวนของเขา
นี่ดอกเวลา ร้อนมากๆแล้วเขาก็จะบานเต็มที่จะดอกสวยค่ะ ตอนนี้ยังออกไม่เยอะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ นี่มีตัวแมลงมาตอมด้วย นี่ก็จะเป็นดอกไม้ ทางเข้าบ้านเขาค่ะ
อืมหอมมากเลยค่ะ เวลาเราเดินผ่านเนี่ยได้กลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ น้องใจดีมากเลยค่ะ ตัดผักไปให้ด้วย แล้วก็ให้มะเขือเทศให้
ให้ต้นมะเขือเทศไปปลูกด้วย ลูกออกแล้วค่ะ ต้นแค่นี้ อันนี้เป็นมะเขือเทศม่วงพันธุ์ใหญ่ค่ะ
น้องเขาถอนกระเทียมสดมาให้ค่ะนี่ กระเทียมบ้านเขาเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยค่ะทั้งปี มีกินตลอดค่ะ แล้วก็ให้ผักสลัดเป็นกระถางแบบนี้ค่ะ งามงาม ถางเล็กๆงามมากเลย นี่ก็จะเป็นต้นพริกค่ะ เขาให้มานี่ ให้ปรุงไปปลูก สี่ต้น ใบโหระพาก็มีอยู่ พริกมีห้าต้น หกต้น มะเขือก็ให้ไปด้วยค่ะ มะเขือก็ให้ไปหลายต้นอยู่นะ นี่น้องเขาก็ตัดผักอันนี้มาให้ด้วยค่ะ อันนี้ปรุงไม่รู้ชื่อ น้องให้ผักบุ้งไปด้วยค่ะ อ่อนๆเลย ในถุงนี้ก็จะมีผักคะน้า ผักชี แล้วก็ผักชีลาวค่ะ โอ้เยอะเลย นี่ค่ะ เต็มถุงเลย <laughs> เดี๋ยวขนผักขึ้นรถก่อนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะน้องอ้อยคนให้ผัก <laughs> เขาให้ตลอดเลยค่ะ เนี่ยให้มาเยอะเลยใจดีใจดีถ้าใครอยากจะมาซื้อผักนะ ติดต่อได้นะคะ
ปรุงได้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศงานเลี้ยงของลูกสาวคนเล็กของเพื่อน แล้วก็มาชิมอาหารไทยหลากหลายชนิดรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็พาชมผักสวนครัวของเขาที่ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปรุงด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ